สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการสร้าง Liveworksheet แบบรวดเดียวจบครบทุกวิธีเลยนะคะ วิธีมีทั้งหมด หก วิธีที่รู้มานะ ตอนนี้นะอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ แบบแรกคือแบบเติมคำ แบบที่สองคือแบบลากวาง ลากคำตอบไปวาง แบบที่สามคือจับคู่โยงเส้นนะคะ แบบที่สี่คือติ๊กเครื่องหมายถูกเลือกคำตอบ แบบที่ห้าคือเลือกตอบก็คือมีตัวให้เลือกหลายๆเมนูนะคะแล้วก็แบบปรนัยเหมือนข้อสอบปรนัยนั่นเอง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทำ Liveworksheet แบบคลิปเดียวจบทุกอย่างนะ ประการแรกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เรียกงานของเรามาอยู่ล่างสุดนี่นะ Get Start เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ของเรามา เฮ้ย กดผิดค่ะ เลือกไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ อ้าว อยู่ไหนล่ะ เลือกมาแล้วก็อัปโหลด ไฟล์เราต้องแปลงเป็น พี ดี เอฟ ไว้ก่อนนะคะ ประการแรกมา เราต้องการจะทำอะไรตรงไหน เอาชื่อก่อนเลย อันนี้คือชื่อวาดกล่องนี้เพื่อให้เติม ถ้าวาดเฉยๆนี้เติมเฉยๆ แต่ไม่มีเฉลยไม่มีถูกผิดนะคะ วาดไป ใช้มือเราวาดธรรมดา จบแล้ว ต่อไปอันนี้แบบที่หนึ่ง แบบเติมคำนะคะ แบบเติมคำก็คือใส่กล่องแล้วใส่คำตอบ เราจะทีละกล่องหรือจะทีเดียว รวดเดียวก็ได้ ใช้วิธีแบบวาดกล่องแล้วใส่ที่หลังก็จะง่ายดี จากนั้นเราก็มาคลิก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่คำตอบที่เฉลยออกไป ที่เฉลยที่ถูกต้องนะ ฟึบ อันนี้คือแบบเติมคำก็คือเติมเฉลยไปเลย ต่อไปแบบที่สอง แบบลากวางก็คือลากจากอีกที่นึงไปวางอีกที่นึง อันนี้ ดูก่อน อันนี้ตอบอะไร ตอบหนึ่งใช่ไหมคะ เราจะลากหนึ่ง เราใช้คำว่านี่ไงนะ เขียนไว้ให้ข้างบนนี้แล้ว อ่านว่าอะไรนะ drag and drop นะคะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง D R A G ใช้สองจุดนะ แล้วก็ตัวเลขที่เราต้องการหรืออะไรก็ได้ที่มันเชื่อมต่อกัน อันนี้ใช้เลขหนึ่ง อันนี้คือตัวที่เราจะลากนะคะ ต่อไปก็เป็นตัวที่เราจะวาง อันนี้คือที่เราจะวาง ก็ drop มันลงไป D R O P แล้วก็หนึ่ง ไอ้จุดสองจุดอะ โคลอนนะคะ เชื่อมกันนี่ก็คือคำตอบอันนู้นมันจะลากมาอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปอันที่สอง อันนี้คือสอง อันนี้ที่เราจะลากนะคะ ใช้เหมือนเมื่อกี้เลย จะใช้ก๊อปก็ได้นะ เหมือน Word ธรรมดาเลย Ctrl C Ctrl V แล้วเราก็เปลี่ยนเลข ตัวที่สอง ไปอันนี้เหมือนกัน เราต้องวาดกล่องก่อนเสมอที่จะใส่เฉลยหรือใส่อะไรเข้าไปนะคะ ก็จะก๊อป ก๊อปคำมาวาง นี่ชอบใช้ก๊อปไวดี แล้วก็เปลี่ยนตัวเลข อันนี้คือทำตัวอย่างแค่สองอันนะ ส่วนอันอื่นๆไม่มี ก็แค่นี้ก่อน ต่อไปแบบที่สาม แบบโยงจับคู่ แบบโยงจับคู่ก็คือใช้ใครคู่กับใคร อ่ะ อันนี้เราจะเอาอันนี้ครอบเข้าไปเลย ตรงที่ครอบคืออาณาเขตที่จะเลือกได้ทั้งหมดนะ อันนี้ใช้จอย จอยกันเลย ใครจอยกับใครเลือกได้เลย J O I N โคลอน หนึ่ง จอยหนึ่งไปกับจอยหนึ่งกรอบเลยนะคำตอบตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย หนึ่งคูณหนึ่ง เอ้ย สองคูณหนึ่ง โอเค อันนี้คือเหมือนกันเป๊ะเลย เขาก็จะโยงหากันได้ ส่วนอันนี้ จอยที่สอง ใช้วิธีก๊อปวาง แต่รู้สึกว่าก๊อปไม่หมด ลืมตัว J ใช่ไหม ถ้าพิมพ์ไม่ถูกมันจะไม่ไป อ่ะ ใส่ J ก่อนต่อไปอันนี้ ฟึบ ฟึบ อันนี้คือแบบจอยนะคะ แบบจอย ต่อไปแบบที่สี่ แบบติ๊กถูกนะคะ แบบติ๊กถูก เราก็ใช้คำว่าติ๊กเลย อันไหนที่เป็นเฉลยจะให้มันถูกก็ติ๊ก yes อันไหนที่มันไม่ถูก ติ๊กแล้วคำตอบมันจะผิดก็ติ๊ก no นะคะ ติ๊ก no ติ๊ก no yes no นะ yes no โอเค T I C อ้าว ภาษาอังกฤษสิคะ T I C K colon yes ตัวมันจะเล็กหน่อยนะ Ctrl A ให้คลุมทั้งหมดแล้ว Ctrl C อันนู้นถูก อันข้อสอง อันนี้ถูก เลือกประเภทเดียวกันก่อนก็ได้ มันจะได้ก๊อปกันมาเลย วาดวาง อ่า อันนี้คืออันที่ถูก ต่อไปอันที่ผิดเราก็ต้อง N O no วาด วาง อันนี้ไปแล้วแบบที่สี่ต่อไปแบบที่ห้า แบบเลือกตอบ แบบเลือกตอบ คลุมค่ะ คลุม C H O O S E colon เออใช้คำว่าอะไรก็ได้ ใช่ ไม่ใช่ เป็น ไม่เป็น ถูก ไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ย คือคำที่ให้เราเลือกนะคะ จริง ไม่จริง หรือจริง เท็จก็ได้ โดยใช้ slash ขั้นในการเลือกนะคะ อันนี้คือเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ อันนี้ใช้เลือกเป็นจริงหรือเป็นเท็จ อยู่ที่เราจะวางแพลตฟอร์มของเรา ตรงนี้คือจริงหรือเท็จนะคะ ต่อไปแบบสุดท้าย แบบปรนัย select yes or no โอ้ช่องมันจะเล็กมากอะ มันจะลำบากตอนที่เราพิมพ์ ซึ่งมันก็จะมองไม่ค่อยจะเห็น S E L E C T colon yes ข้อนี้มันใช่เราก็ตอบ yes ข้อไหนไม่ใช่เราก็ตอบ no อันนี้คือปรนัย จะกี่ตัวเลือกก็ช่างนะ อยู่ที่ yes กับ no แค่นั้นเอง มี no อันนี้ก็โน ความจริงสองแบบหลังนี้ เจ้าตัวเองยังไม่เคยใช้เลยนะ เสี่ยงดวงแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนมากจะเคยใช้แต่สี่แบบข้างบน เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันงานนี้ ค่ะ ขอสต็อปแป๊บนะ เดี๋ยวมาต่อ อ้าว คราวนี้เมื่อทำครบแล้ว ขึ้นไปข้างบนเลย ดูเมนูนี้นะ อันแรกนี่คือตอนที่เราค่าสร้างแก้ไขทำได้หมดเลย อันนี้คือเราจะทดลอง เรายังไม่ต้องเซฟนะ ไออันกากบาทคือยกเลิกไม่เอาทั้งงาน ไม่โดยไม่ต้องเซฟ อ่ะ อันนี้เราไป หรือ ดู พอดู อันนี้เสร็จนี่คือทดสอบถ้าเด็กกรอกชื่อ อย่างนี้นะคะ เลขธงเลขที่อะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปได้เลยชั้นเลขที่ แต่คราวนี้ตัวมันเล็กหลายคนเห็นหลายคนใบงานของเด็กตัวมันเล็กนะคะ เราสามารถปรับได้ ขอโทษลืมบอก คุม คุมดำตรงนี้ คลิกขวาขึ้นมา มันจะขึ้นเมนูนี้นะคะ พอขึ้นเมนูนี้มาเสร็จ เราสามารถเลือกฟงเลือกฟอนต์ได้ แต่ฟอนต์มันก็ เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ต้องเปลี่ยนฟอนต์ สำคัญอยู่ที่ขนาด เลือกขนาดเลยนะคะ เลือกขนาด ให้ตัวมันใหญ่ขึ้น เพราะปกติมันจะเล็กมาก แล้วตอนเด็กทำอ่ะ มันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เลือกขนาด อันนี้คือสี สีฟอนต์ ตัวหนังสือต้องการให้เป็นสีอะไรก็เลือกไปนะคะ อันนี้คือ background background ของ หลัง หลังกรอบที่เราเลือกไปทั้งหมดเนี่ยว่าจะเป็นสีอะไร อันนี้เอาสีนี้สีส้ม อ่อน เพราะว่าใบงานส่วนมากเป็นสีส้ม ส่วนอันนี้คือเส้นขอบ นะคะ เลือกไป จากนั้น ข้างล่างนี้ก็ปรับได้นะ ก็ให้เต็มที่เลย แต่นี้ไม่ปรับ แล้วก็มาเลือกใช้ทั้งหมด ก็คือเราปรับอะไรมันจะเป็นทั้งใบงานของเราในใบนี้เลย แล้วก็ เซฟการเปลี่ยนแปลงของเรา นี่ไง ไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้น ตัวเลขก็จะใหญ่ขึ้น พอเด็กพิมพ์เราจะเห็น นะคะ คราวนี้เราลองทำ อันนี้เมื่อกี้เราเฉลยไปแล้วนะ คราวนี้เราลองทำ เก้า อันนี้ตอบอะไรนะ <laughs> หนึ่ง ต่อไป อันนั้นคือแบบ ลืมบอก <laughs> แบบที่หนึ่งคือแบบเติมคำ ตอนเด็กทำก็คือจะเติมคำตอบได้เลย ถ้าเขาตอบถูกมันก็จะถูก ถ้าผิดมันก็จะขึ้นผิด อ่ะ เขาตอบผิดสักข้อหนึ่ง จะได้ไปดู อ่ะ คราวนี้แบบลากวาง แบบลากวางก็คือการจับ ตรงเนี้ยไปวาง เฉยๆที่เราวางไว้นะคะ ถ้าเราตัดกรอบเขาครบมันก็จะออกมาหมด แต่ถ้ามันไม่ครบมันก็จะมาอย่างเงี้ยนะคะ ใครจะสวยงามก็เป๊ะๆเองนะ ต่อไปแบบที่สามแบบจับคู่โยง จับคู่โยงมันจะขึ้นเห็นไหม พอเราไปโดนใกล้ๆปุ่มปุ๊บมันจะมีดินสอ ก็คือให้เราโยงคำตอบไป ฟึบ มันก็จะโยงได้นะคะ ต่อไปแบบติ๊กถูกติ๊กผิด ไม่ใช่ติ๊กถูกติ๊กผิดสิ ติ๊กเลือกคำตอบ เนี่ย มันจะติ๊กได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดคำตอบมันถูกมันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียว ถ้าคำตอบมันผิดมันจะขึ้นเป็นสีแดงตอนเฉลยนะ นี่เราจะตอบมันมันผิดบ้างถูกบ้างนะ สำหรับเด็กที่ชอบมั่ว อันนี้แบบเลือกตอบเขาก็จะมีตัวเลือกให้เรามาเห็นไหม ที่เราพิมพ์ไปมันก็จะขึ้นเลยว่าจริงหรือเท็จ นะ ก็ใส่ไป ต่อไปแบบปรนัย ก็ แบบที่เราทำไว้เราก็มาเลือกซิอันไหน นี่เราเลือกอันนู้นนะ มันก็จะสีเปลี่ยนใช่ไหม อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะเนี่ย สองแบบนี้เพิ่งทำครั้งแรกก็ส่วนมากจะใช้แบบที่หนึ่งถึงแบบที่สี่คราวนี้พอทำเสร็จแล้ว เราก็กด finish นะคะ ตอนเด็กทำเด็กก็จะกด finish อย่างนี้แหละ นะคะ ฟึบ เราก็จะขึ้นไปดูนี่ไงคำตอบเราก็จะได้อย่าง คะแนนออกมา คะแนนสามารถตั้งค่าได้นะ ต้องเข้าไปดูในการตั้งค่าเอง อันนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้ในการตั้งค่าคะแนน ส่วนมากคะแนนนี้ให้เต็มสิบหมดเลย เพราะเด็กส่วนใหญ่จะดูง่าย อุ๊ย คะแนนเต็มสิบเราได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นการให้เด็กเขาวัดตัวเองเฉยๆ แล้วเขาสามารถทำกี่รอบก็ได้นะคะ นี่ไง ข้อไหนที่ถูกมันจะขึ้นสีเขียว ข้อไหนที่ผิดมันก็จะขึ้นออกแดงๆส้มๆอย่างเงี้ย นี่นะ เขียวๆก็จะถูก แดงๆก็จะผิด เนี่ย นะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ไม่รู้มันมันเฉลยยังไงเหมือนกัน นะคะ นี่ไง นี่คือจบแล้วครบทุกอย่าง ถ้าเราพอใจ เราก็ไปเซฟตรงช่องที่สามเครื่องหมายถูกนี้นะ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็กลับไปแก้ไขอันแรก ในกรณีบางทีที่ว่าเราทำไปแล้ว เฮ้ย เราเฉลยผิดนี่ว่า เราก็กลับไปกดปากกาใหม่ แก้ไขใหม่ มันก็จะเป็นหน้าแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็มา พรีวิวใหม่อีกทีหนึ่ง ลองกรอกแล้วก็ลองทำ และเมื่อเป็นที่พอใจในใบงานแล้ว เรากดปุ่มที่สามนะคะ ปุ่มที่สามคือการเซฟ แต่ถ้าไม่พอใจยกเลิกเลย เรากลัวเสียโควต้าในการเก็บใบงานของเราก็กดกากบาท ก็คือใบงานนี้ก็ไม่มีเลย แล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเรากดเซฟไป มันก็จะไปอยู่เอาไว้ใช้ต่อนะคะ อ้าว บอกไว้ก่อน โควต้าเวอร์ชันฟรีนี้ใช้ได้แค่สามสิบใบงานนะคะ เราสร้างได้แค่สามสิบใบงานนะคะ ถ้าอยากได้เยอะกว่านั้นต้องไปเสียเงินนะคะ อ้าว วิธีการเซฟกดตรงนี้นะ อันที่สาม ฟึบ อันนี้คือทางซ้ายคือคุณต้องการจะเผยแพร่หรือไม่ เผยแพร่ก็คือเหมือนเหมือนแชร์ให้คนอื่นสามารถเอางานของเราไปใช้ได้ ถ้าเราจะเผยแพร่ระวังให้ดี รูปหนังสืออักษร ข้อความต่างๆ มีลิขสิทธิ์หรือไม่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะเก็บไว้ใช้เองคนเดียว คนอื่น มาเอาของเราไปใช้ไม่ได้ นอกจากว่าเขาจะเข้ามาใช้โค้ดของเราหรือใช้ลิงก์ของเรานะคะ อันนี้จะใช้วิธีที่สองนะคะ ก็คือเก็บของเราไว้เอง แล้วเราก็โยนให้เด็กเลือกตรงนี้ แล้วก็มาบันทึกชื่อ ชื่อไฟล์งานของเรานะคะ ชื่อไฟล์งานของเรานี้ใช้ชื่อการสร้าง Liveworksheet แบบครบทุกวิธีละกันนะคะ จากนั้นพอเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว เราก็เซฟ ฟึบ เขาก็จะไปแล้ว เราก็เปิดดูซิว่ามีของเราไหม Open นี่ไง เจอแล้วแบบเมื่อกี้เลย แบบที่เราทำนะคะ ถ้าเราจะดูงานทั้งหมดของเราอยู่ที่ไหน เข้าตรงชื่อของเรานะ เลือกลูกศรมา My Worksheet จะเห็นงานของเราทั้งหมด เนี่ย มันก็จะอยู่ในนี้นะคะ จะอยู่ในนี้ พอเราจะเอาไปให้เด็กใช้ก็แค่คลิกตามใบงานนั้น แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ไปโยนให้เด็กนะคะ นะคะ ไปโยนให้เด็กทำได้เลย เดี๋ยวจะมีคลิปการส่งงานอีกทีนะคะ ถ้าเราสะดวกก๊อปตรงนี้ไปเลย โอเค แค่นี้นะ ฝึกเอา มั่วบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ได้เอง ถ้าต้องการจะปรับเปลี่ยนคะแนนเข้าไปดูในการตั้งค่านะ แต่นี้ไม่ได้เปลี่ยน <laughs> มันจะอยู่ในเมนูพวกนี้แหละนะคะ ใช้ได้หมดเลย โอเคนะ บ๊ายบายค่ะจบแล้วการสร้าง Liveworksheet แบบรวดเดียวครบทุกวิธีก็ไปประยุกต์ใช้เองนะคะ รูปแบบใบงานจะน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจอยู่ที่แพลตฟอร์มของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย